สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุภูสุคนต้อนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์เนาะจ้าก็มาพ้อกับแอดมินคนเดิมคนเก่าเนาะพี่น้องก็บ่ได้เห็นขนาขาตากันโดนเติบเนาะพี่น้องคลิปนี้แอดมินก็เลยมาทักทายแอดมาทักทายพี่น้องสุภูสุคนเนาะจ้าได้เห็นขนาขาตากันเนาะจ้าซึ่งก็ได้ยินแต่เสียงเนาะจ้าบ่ค่อยได้เห็นหน้าตาจักเทื่อเนาะจ้าคลิปนี้ก็เลยมาให้พี่น้องได้เห็นขนาขาตากันเด้อพี่น้องเด้อสิได้บ่ลืมกันเนาะจ้าว่าหน้าตาแอดมินเป็นแนวใดนะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เนาะจ้าแอดมินก็ภูมิใจนำเสนอแนวทางของ เอ๋ดาวเหนือเนาะจ้าต่อโดยแนวทางเณรน้อยซื้อหวยยังโยมนะพี่น้องเด้อตบท้ายโดยแนวทางของ แอดเม็ดนุ่นเนาะจ้า ก่อนไปรับชมรับฟังแอดมินก็ขอกำลังแฮงใจจากพี่น้องสุภูสุคนเนาะจ้าด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเนาะจ้าแจ้งเตือนพี่น้องพี่น้องก็จะได้รับชมคลิปใหม่ๆกันเนาะจ้ะส่วนแอดมินก็จะได้มีกำลังแฮงใจเนาะจ้ะในการทำคลิปต่อไปโดยการกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินจากพี่น้องสุภูสุคนเด้อจ้า เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปรับชมแนวทางกันเลยพี่น้องเริ่มต้นกันที่แนวทางของเอ๋ดาวเหนือกันก่อนเลยจ้า แนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกงวดนี้เอ๋ดาวเหนือให้เด่นบนไปที่หลักแปดเด้อพี่น้องเด้อเด่นบนแปดเนาะจ้ะชุดสามตัวบนให้ไปที่สี่แปดสาม สี่แปดสองและสี่แปดศูนย์จ้ะชุดสองตัวแปดสาม แปดสองและแปดศูนย์ ชุดเน้นสามตัวบนก็คือสี่แปดสามแล้วจ้ะสองตัวบนเน้นไปที่แปดสามแดงๆเด้อพี่น้องเด้อสี่แปดสามและแปดสามจ้า ต่อโดยแนวทางสองตัวล่างให้เด่นล่างไปที่หลักแปดเช่นเดียวกันนะจ้ะบนกับแปดล่างกับแปดพี่น้องสองตัวแดงๆเน้นให้ไปที่ห้าแปดเด้อพี่น้องเด้อสองตัวแดงๆห้าแปดต่อด้วยสองแปดและสามแปดจ้ะสองแปดและสามแปด เอ๋ดาวเหนือเด้อพี่น้องเด้อบนแปดล่างแปดพอได้เป็นซ้ายวิ่งซ้ายรูดมักกระจัดไปเด้อจ้ะหลักแปด ไปเบิ่งต่อกันอีกหนึ่งแนวทางเนาะจ้ะนั่นก็คือแนวทางของเณรน้อยซื้อหวยยังโยมเนาะจ้ะรัฐบาลไทยหนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้มาชุดสามโตสองหางเนาะจ้ะนั่นก็คือสามศูนย์ห้าและศูนย์ห้าเก้าจ้ะสามศูนย์ห้าและศูนย์ห้าเก้าชุดสองโตศูนย์ห้า ห้าเก้าและเก้าสามจ้ะศูนย์ห้า ห้าเก้าและเก้าสามแนวทางเณรน้อยซื้อหวยยังโยมสามศูนย์ห้าและ ศูนย์ห้าเก้าจ้า แคปไปเบิงจดไปเบิงกันเด้อพี่น้องเอาไว้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อ lottery กันเนาะจ้ะ ไปเบิ่งต่อกันอีกหนึ่งชุดเนาะจ้ะแนวทางชุดสุดท้ายพี่น้องนั่นก็คือแนวทางของ แอดเม็ดนุ่นเนาะจ้ะแนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก แอดเม็ดนุ่นเพิ่นให้ สองโตเม็ดเดียวแดงๆเนาะจ้ะนั่นก็คือสองสามเด้อพี่น้องเด้อเม็ดเดียวสองสามเนาะจ้ะชุดสามโตให้ไปที่ห้าสองสาม แปดสองสามและสี่ห้าห้าจ้ะ ต่อด้วยแนวทางชุดสองโตเนาะจ้ะสี่เก้า สามเก้า สองเก้า สองแปด สามแปดและสามห้าจ้ะเน้นชุดสองโตสองห้าและห้าห้าเด้อพี่น้องเด้อเน้นสองโตสองห้าและห้าห้าจ้าเน้นเม็ดเดียวสองสามงวดนี้แอดมินนุ่นเพิ่นให้วิ่งรูดไปที่หลักสองกับหลักสามเด้อพี่น้องเด้อรูดสองกับสามเน้นหลักสองจ้ะ แคปไปเบิ่งจดไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อแนวทางของแอดเม็ดนุ่นหรือว่าสิเป็นแนวทางของเอดาวเหนือหรือว่าแนวทางของเน่นน้อยสื่อหัวยังโยมแคปไปเบิ่งจดไปเบิ่งเอาไว้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อ lottery กันเด้อพี่น้องเด้อ
ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสตินะจ๊ะเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้ะทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้องและแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้าการลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้ะซื้อตามกำลังทรัพย์ซื้อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อจังจะถูกแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโชคดีเฮงๆปังๆมั่นๆกันทุกคนเด้อจ้ะ สำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอตัวลาพี่น้องไปส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าแล้วจังกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย